My darling got me started hanging on.
กิจกรรมนี้เป็น meeting ที่จัดภายใต้มาตรฐานการควบคุมการระบาดของโรคโควิดในปัจจุบันนะครับ ซึ่งก่อนจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีการ ส่งผลของการฉีดวัคซีน แล้วพอเข้ามาที่หน้าโรงแรมก็ต้องมีการทำการ swab ตรวจผลโควิดอีกหนึ่งรอบ
Just what I needed. You saw me through. I was on a slow train headed for a heartbreak. You came along.
ทุกคนไม่กล้ามาแล้วนะคะ แม่ทัพใหญ่ของNARISARAนะคะ
อืม
ทั้งสองคนนะคะ บอกว่าจะมากันตั้งแต่กี่โมงคะ
พี่จอยหาของอยู่
Welcome welcome นะคะ
ขอค่ะตื่นเต้น
welcome นะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะ NARISARA ดูแลอย่างดีเลยนะคะ
จ้า
จุ๊บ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 โอ้บ๊ายบาย
ค่ะ
All the things you tingling down my spine whenever you're
รีวิวทั้งทีครับ โรงแรมนี้มีกี่ห้อง เราปิด แล้วไปดูกันว่ามีกี่แบบกับ 2 ห้องครับ สุดว้าวที่มีชื่อว่า Mountain Onsen Villa Tent ลองดูครับว่าลูกค้าจะประทับใจแค่ไหน ไป
แบบไม่เคยมาห้องพักแบบนี้มาก่อนเลย แบบวิวดีมากแล้วก็เหมือนแบบเป็นพูลวิลล่านะคะแบบก็แบรนด์NARISARAนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสนะคะ เด็กคนหนึ่งมาตลอดเกือบ 4 ปีนะคะ ที่ได้เริ่มต้นขายออนไลน์นะคะพลิกชีวิตมากมายเลยมีหลาย ๆ อย่างพอNARISARAเลยค่ะ
ไปเดินเล่นกันต่อครับว่าข้างในมีอะไร แต่ความว้าวมันอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย กับ 4 ห้องที่คิดว่ามุมดีนะ เขาใช้ชื่อห้องว่าวินดี้ครับ
ที่นี่นะคะแบบเป็นกันเองมากๆพี่ฝ้ายจริงๆแล้วทั้งพี่ฝ้ายทั้งพี่โดนเลยนะคะแบบ แกใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆไม่ว่าจะการกินที่พักนะคะวิวแต่ละห้องค่ะไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่มีจุดดีจุดเด่นของแต่ละห้องที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ
ฝั่งนี้ครับเขาเรียกสกายโดม แต่ความว้าวอ่ะ นี่ออนเซ็นโดม วิวสวยมาก
ระยะเวลาที่รู้จักกับพี่ฝ้ายมาก็คือ 3 ปีกว่าแล้วนะ ก็ประทับใจในตัวพี่ฝ้ายทุกอย่างเลยนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ที่พร้อม support ตัวแทนเสมอนะคะ คือมีอะไรก็คือแบบคุยกันได้เข้าถึงค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ขายได้ตลอดเลยค่ะ เป็นสินค้าที่แบบติดตลาดมากๆค่ะตอนนี้
ความประทับใจของแบรนด์NARISARAนะคะก็คือที่เจ้าของแบรนด์เลยค่ะเจ้าของแบรนด์คือน่ารักมากน้องแบบ จะส่งของอะไรอย่างเงี้ยมาให้ตลอดคือแบบทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่เลยอะไรจะมีโบนัสให้ตัวแทนตลอดไม่เคยลืมตัวแทนสักคนเลยแล้วคือ แบบน้องจะทักมาถามตลอดว่าตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่ขายดีไหมคะหรือว่าอะไรประทับใจมากค่ะน้องน่ารักมาก
แบรนด์นี้เปย์เก่ง น้องนิสัยดีน่ารัก น้องฝ้ายเป็นคนที่น่ารักมาก ประทับใจนิสัยน้องฝ้าย แล้วก็ ตั้งแต่รู้จักกับน้องฝ้ายเงี้ย ก็คือภูมิใจทุกอย่างที่เขามอบให้ค่ะ
เลยว่า เจ้าของแบรนด์คือน่ารักจริงๆชอบมากๆแล้วคือวันนี้แบบประทับใจทุกอย่างเลย ห้องคือแบบน่ารักจริงๆสวยมากน่าอยู่มาก ประทับใจมากๆค่ะ
คือแบบว่าฝ้ายเป็นคนน่ารักมาก แล้วก็ไม่ได้น่ารักแค่ตัวแทนใหญ่ๆฝ้ายน่ารักตั้งแต่ตัวแทนเล็กไปถึงตัวแทนใหญ่ก็คือน่ารักกับทุกคนนะคะ แล้วก็น่ารักแบบ สม่ำเสมอเสมอมา เสมอไปนะคะ จะบอกว่ารักฝ้ายมากๆ แล้วก็ฝ้ายเป็นทั้งน้อง เป็นทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของแบรนด์ที่เป็นเหมือนว่าพูดง่ายๆเป็นให้เราทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ฝ้ายมีความสุข เหมือนที่ฝ้ายมอบความสุขให้คนอื่น
และนี่คือห้องไฮไลท์ครับ Family Sky Dome
อากาศดี หนาว หนาวมาก
หนาว อย่าใช้คำว่าหนาวมาก
ตื่นเต้น เพราะปกติอ่ะจะได้โซนแค่ข้างล่างเนาะจะได้แค่มองขึ้นมาแต่อันเนี้ยได้มองลงไปก็แบบสวยอ่ะ
และนี่คือค่ำคืนการเลี้ยงขอบคุณลูกค้าNARISARAนะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เราไม่เคยมองว่าเป็นลูกค้าครับ เพราะนี่คือครอบครัว เราเลยจัดอะไรที่ดีที่สุด สำหรับครอบครัวเรา วันนี้ โรงแรมเต็มที่นะครับ ในส่วนของอาหารเสริมก็จะมีในส่วนของ หมูหันด้วย ทั้งหมดนี้ผมคงอธิบายความรู้สึก ตื้นตันใจของการขอบคุณ ครอบครัวเราไม่ได้ สิ่งที่จะพูดได้ดีที่สุดน่าจะเป็นน้องฝ้าย ไปถามน้องฝ้ายกันครับ
ขอบคุณค่ะ และก็อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับ ตัวแทนทุกคนที่มาในวันนี้ meeting เราจะมีกันทุกๆสิ้นปี ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกๆสิ้นปีฝ้ายได้เจอพี่ๆแล้วก็พี่ๆก็พา ครอบครัวเราคนใหม่ๆเข้ามา ทำให้ครอบครัวเราค่ะ มีความสุข ขยายใหญ่ขึ้น รักกันมากขึ้น ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ เป็นส่วนหนึ่ง ในสินค้าสมุนไพรของNARISARAฝ้ายสัญญาว่าจะดูแลพี่ๆน้องๆที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราอย่างดีที่สุดค่ะ
ครับก็วันนี้เชฟก็ขออนุญาตเสิร์ฟเป็นบาร์บีคิวนะครับเป็นแบบสไตล์เกาหลีครับวันนี้ชุดนี้จะเป็นชุดหมูนะครับจะมีชิ้นส่วนต่างๆของหมูเชฟเลือกใช้หมูโคจิบุตะนะครับแล้วก็วันนี้เราก็ตั้งใจนะครับที่จะทำจานพิเศษให้นะครับในจานนั้นจะมีที่รองแก้วนะครับที่เป็นไม้ไผ่สานนั่นจะรองแก้วส่วนข้างในจะเป็นช่อโรสแมรี่นะครับ ครับเราเอาโรสแมรี่เราปลูกเองครับที่นี่เราเป็นออร์แกนิกนะครับที่ฟาร์มนะครับพอดีบอสเชฟก็สั่งมาปลูกให้เลยให้เชฟได้ใช้เต็มที่และเราวางไว้บนเตาครับจะได้กลิ่นหอมของโรสแมรี่ด้วย ครับ แล้วก็จะทำให้เนื้อได้มีกลิ่นหอมด้วยครับ ก็จะเพิ่มรสชาติขึ้นด้วย เชฟก็ได้เตรียมจานแบบนี้นะครับ ซึ่งมีของพิเศษอยู่ในนั้น ซึ่งบางคนบอกเอ๊ะอะไรนะครับ
อือหือ
เชฟอธิบายให้ฟังอันดับแรกนะครับ เชฟจะมีอันเนี้ยเชฟตั้งใจจะทำให้เป็นที่รองแก้วนะครับใช่ครับ
อันนี้ใช่ไหมครับอืม
อันนี้เป็นที่รองแก้วเราก็จะวางหยิบออกมาปุ๊บแล้วก็วางไว้เลย
อืม
เป็นเครื่องจักสานชาวบ้านแถวนี้แหละครับ แล้วก็จะวางไว้แล้วก็เราก็มีแก้ววางที่รองแก้วนะครับ
ครับ
อันที่สองก็เป็นเชือกผูกไว้นะครับ แล้วก็มีตะเกียบนะนี่ครับ
ครับ
แล้วก็โรสแมรี่เนี่ยพอมันโดนกับของย่าง ซึ่งวันนี้เราเสิร์ฟเป็นบาร์บีคิว
ครับ
มันจะได้ให้กลิ่นหอม แล้วก็ทำให้เจริญอาหารด้วย
อืม
ครับผม
ทุกอย่างมี
มี story ครับมีที่มาครับ
อืม
พิเศษเฉพาะคุณดนเลยนะ
ขอบคุณมากครับเชฟ
ครับผมครับ ภาคครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพอย่าลืมแวะซื้อของฝากเขาค้อกลับไปด้วยนะครับ จะมีอะโวคาโดแล้วก็มะขาม ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเชฟสุดยอดมาก เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ก็เมื่อคืนนี้ก็คือว่าเป็น meeting ที่มีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกสนานมากๆนะคะ พี่ฝ้ายมีความเป็นกันเองมากเลย แล้วก็อาหารทุกอย่างคือแบบประทับใจหมดนะคะ โดยเฉพาะสถานที่ที่นี่ก็คือแบบดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ตื่นสายไปนิดแต่ว่าตื่นมาก็คือเจอทะเลหมอกอยู่นะ แล้วก็อากาศเย็นสบายค่ะ ไม่หนาวจนเกินไปแบบกำลังดีเลย
ครับ เป็นไงบ้างครับ ที่นี่มาครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหม
ดอกไม้สวยมาก
โอเคเป็นไงบ้าง
บรรยากาศโอเคเหมาะกับการถ่ายรูปมากใครสายคาเฟ่สายถ่ายรูปมาได้เลยครับที่นี่
แอบดูในกล้องได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ที่ถ่ายมา อือหือ ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่แล้ว <laughs> โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้
ครับ
โอเค
โอเค มื้อส่งท้ายก่อนกลับบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เราครัวเลี่ยนก็เสิร์ฟเป็น
จัดส้มตำเลย
อาหารอีสานนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ คือสปอนเซอร์ใหญ่นั่นเองค่ะก็คือ
นั่นก็คือ
นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของNARISARA นะคะ
โอเคพี่หนุ่มสั่งอะไรไปบ้าง
ก็มี ลาบหมูทอด
ลาบหมูทอด
แล้วก็ส้มตำปู
ส้มตำปูอันนี้ดิปูอันนี้
อืม
อ้าว
ปู
อันนี้ก็ปู
แล้วอันนี้อะไรนะ
เอาละ
อะไรนะพี่ดน
อันนี้แกงอ่อม
อ่อม
อ่อม
อ่อมเห็ด
<laughs>
ใบยะนางด้วยใช่ไหม
อ๋อใบยะนางใช่ไหมอ่าฮะแล้วก็อันนี้เป็น
นี่เป็นแกงน่าจะเป็นแกงเลียงอ่ะ
เรียง
น่าจะเป็นแกงเลียง
ไม่ใช่อันนี้เป็นแกงอ่อมไก่
อ่อมไก่อ๋อค่ะ
อ่อมไก่ที่เชฟก็ทำไว้แล้วก็มีตำแตง
แล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่อยากจะเขาเรียกอะไรแนะนำที่นี่นั่นก็คือไก่ย่างใช่ไหมคะพี่ดน
หมูยอ ไก่ย่างนะครับไก่ย่างเชฟเขาทำการหมักเอง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ย่างเอง recommend เลยตัวนี้
อร่อยมาก
นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อน
เติมพลังก่อนค่ะ
โอเค เขาเรียกว่าอะไรดี ภารกิจเกือบจะ complete น่าจะว่า 80% แล้วนะครับสำหรับทริปนริศราในปีนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ทุกอย่างผ่านมา 3 วัน 2 คืน
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจมอบให้กับ ครอบครัวนริศราทั้งหมดก็
ใช่ค่ะ
เลยอยากจะรู้ความรู้สึกฝ้ายครับจากการเตรียมงาน ที่ผ่านมาแล้วทำให้เขาจนถึงวันนี้
อืม
80% และกำลังจะ complete ในการจบทริปแล้ว ตั้งแต่วันแรกกิจกรรมในแต่ละอย่างรวมถึงไฮไลท์เมื่อวานที่เป็นงานเลี้ยงขอบคุณฝ้ายรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ความรู้สึกของฝ้ายถ้าจะให้พูดวันนี้คงพูดไม่หมดจริงๆค่ะพี่ดนเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ ฝ้ายอยากจะมอบความสุข ให้กับ เขาไม่ใช่ตัวแทนฝ้าย เขาเป็นคนในครอบครัวเขาเป็นพี่เขาเป็นน้องค่ะ แล้วก็ฝ้ายคิดอยู่เสมอเลยว่าถ้าหากว่าฝ้ายจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่รักคนที่อยู่ในครอบครัวฝ้าย ฝ้ายต้องให้อะไรบ้าง สิ่งที่ฝ้ายอยากให้มากที่สุดนั่นก็คือความสุข มาเที่ยวครั้งนี้ค่ะฝ้ายอยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามากับครอบครัว มากับที่บ้านเราอยาก take care เขาดูแลเขา อยากให้เขาพาคนในครอบครัวของเขาอ่ะ มาร่วมใช้ชีวิตมาร่วมมีกิจกรรมมาร่วมมีความสุขด้วย เพราะว่า ฝ้ายเห็นว่า แม่ทีมเวลาที่ขายสินค้าค่ะ
อือฮึ
เวลาที่เขาทำทริปได้ สิ่งที่เขาอยากจะพาไปมากที่สุดนั่นก็คือคนในครอบครัว
อืม
แล้วฝ้ายรู้สึกว่า เฮ้ยเราให้เขาได้นะ ก็เหมือนกันอะเวลาที่เราแบบ อยากจะพาใครไปสักคนหนึ่งอะนั่นก็คือ เขาก็ต้องเป็นคนที่เรารัก ฝ้ายก็เลยแบบตัดสินใจอะทริปนี้ เรามา survey ก่อนเนาะพี่ดนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วฝ้ายรู้สึกว่าประทับใจ Status 2 ที่นี่มาก Status 2 เขาค้อนะคะแล้วฝ้ายรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ ไม่ได้ชอบเขา
อือหือ
ไม่ได้ชอบอะไรแบบเนี้ยเราสองคนเป็นคนที่ชอบทะเลมากแต่ก็เป็นเรื่องบังเอิญมากตัวแทนเราอะ
ส่วนใหญ่
อยู่ภาคใต้กันเยอะมาก
ส่วนใหญ่อยู่ใกล้ทะเล
ใช่ เราฝ้ายมีความรู้สึกว่า นั่นแหละมันคือจุดสำคัญคนอยู่เขาชอบทะเลเขาจะมีความสุขกับการที่ได้ไปเจอทะเล เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทะเลความสุขของเขานั่นคือการที่พาเขาอะค่ะมาอยู่บนเขา มาเห็นทะเลหมอกมาแช่ออนเซ็นมาเจอบรรยากาศที่มัน สิ่งที่ที่นั่นมันไม่ได้มีอะค่ะแล้วก็ ต้องพาแบบ คนที่เขารักอะคนในครอบครัวเขาอะมาด้วย นั่นแหละค่ะมันเลยทำให้ฝ้ายรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ทัชใจ ตัวแทนเรามากที่สุด เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดแล้วนอกจากผลตอบแทนโบนัส กำไรจากยอดขาย สิ่งที่เขาควรจะได้กลับไปนั่นก็คือความสุข ที่คืนกลับสู่ครอบครัวของเขาเพราะว่า ฝ้ายสังเกตแล้วว่าตัวแทนทุกคนอะ สามี support มาก สามี support มากๆความสำเร็จก็คือมัน จุดเริ่มต้นของความสำเร็จมันก็ต้องมาจากพื้นฐานครอบครัวที่มีความสุขด้วยเพราะฉะนั้น ฝ้ายจะลืม สามีของพี่ๆน้องๆตัวแทนไม่ได้เลย ตัวแทนเรามีความสุขพี่ๆก็ต้องมีความสุขด้วยค่ะ นี่คือความในใจของฝ้ายเลยความสุขล้วนๆค่ะ